สวัสดีตอนเย็นๆฮะวันนี้ก็จะมาชี้แจงแล้วก็บอกรายละเอียดของชุดบน ตัวนี้จะเป็นรางบอลแท็กนะครับ รางยาวอยู่130ชุดหนึ่งชุดราง จะมี2ราคาฮะ ถ้าเป็นปีกค้างคาวนะ จะมีราคาอยู่ 2,000 แล้วก็ 2,200 2,000 นี้ก็คือ จะแตกต่างแค่ตรงนี้ ไม่ลดน้ำหนัก กับลดน้ำหนักแตกต่างกันอยู่แค่200ส่วนชุดของแถมก็ชุด 2,000 หรือว่า 2,200 ก็จะเหมือนกัน ก็คือ อันดับแรกเลยไกจะเหมือนกันหมด ปีกจะเหมือนกันหมด ชุดท่อจะเหมือนกันหมดแตกต่างกันอยู่แค่ 2,000 หรือว่า 2,200 อยู่แค่ลดน้ำหนักหน้าอย่างเดียวตัวนั้น 2,200 ลดน้ำหนักหน้าส่วน 2,000 ไม่ลดน้ำหนัก ส่วนของแถมที่จะได้ไป ลูกบอลแท็กตัวนี้จะอยู่ที่2ลูก คือลูกจะแถมลูก 4.5 ไปหมดเลยนะฮะ2ลูก เป็นลูกบอลแท็ก 4.5 2 ลูก แถมไป2ลูก อย่างนี้ ลูก 4.5 ไป2ลูก แล้ว สาย PE สาย 1,050 เมตรไป แล้วชุดแล้วก็ เรียกว่า สาย อย่างนี้ ไป ก็ต่างกันแค่ ลดหน้าไม่ลดน้ำหนักหน้าเลยฮะ ราคา 2,000 2,200 ส่วนลูกนี้ผมจะเป็น 4 จุดอย่างเดียว 4.5 บอลแท็ก ตรงนี้นะครับ ลูกที่แถมจะไป2เป็น 4 5 4 5 เป็นแท็ก